สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวัดถ่านไฟฉายนะครับ ว่าถ่านไหนคุ้มค่าน่าใช้ นะครับ ใน รูปนะครับเป็นถ่านตอง A นะครับ เป็นถ่านตอง A หรือ 3A ครับ นี่ครับ Panasonic โกนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มวัดกันเลยนะครับ มิเตอร์นะครับ ก็ ย้ายไปเสียบที่รู 20 แอมป์ครับ รู 20 แอมป์ ตั้งไปที่ 20 แอมป์ DC นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มวัดกันเลยครับ ลบจับลบ บวกจับบวก 1.8 ครับ ก้อนแรก 1.8 Panasonic Gold ก้อนที่2 Panasonic Gold 2.0 ครับ 2.0 ต่อไปเป็น Panasonic สีดำนะครับ 3A ครับ Panasonic สีดำ ลบจับลบ บวกจับบวก ก้อนแรก 0.5 ก้อนที่2 0.2 โอ้โห นี่ เป็นถ่านเก่าเก็บนะครับ สงสัยเป็นถ่านเก่าเก็บ ใหม่อยู่ครับ แต่ว่าเก่าเก็บ ถ่านอ่อนมากเลยครับ อันนี้ได้มาจากร้าน เกือบจะ20 บาทนะครับ 2.2 ครับ ตัวนี้ แพริออตนะครับ แพริออตจากร้าน ขายของใหญ่ๆครับ เหมือนร้านซูเปอร์บิ๊กครับทำนองนี้ เป็นร้านใหญ่นะครับ ขายของ20 บาทก็มีครับ นี่ครับ นี่ได้ 2.2 แรงกว่าถ่านดำอีกครับ 2.2 ครับ แรงกว่า ต่อไปเป็นถ่านโลตัสนะครับ โลตัสก้อนที่1ก้อนที่1ได้ 2.2 เหมือนกันนะครับ ต่อไปก้อนที่2 ก้อนที่2ลบจับลบบวกจับบวก 2.1 ครับ ต่อไปพระเอกของเราครับ ถ่าน Panasonic ครับ ก้อนที่1 3.3 ครับ โหแรงมากเลยครับถ่าน Panasonic อัลคาไลน์ ก้อนที่2 3.3 ครับ โอเคครับจากที่ได้วัดมานะครับ ก็ สรุปได้ว่าถ่าน Panasonic อัลคาไลน์นะครับตัวนี้แรงที่สุดนะครับ รองลงมานี้ก็ถ้า เอาที่ยี่ห้อก็คือ ถ่านโลตัสนะครับน่าจะมีคุณภาพที่ดี โลตัส ส่วน ถ่าน Panasonic เขียวกับดำนี่ครับ Panasonic Gold กับ Panasonic ดำนี่ ที่ได้มานี่คุณภาพ ไม่ดีเลยครับเหมือนเป็นถ่านเก่าเก็บ สีดำนี่แทนที่ไฟจะแรงไฟกลับอ่อน สีเขียวนี่ ก็ยังพอใช้ได้ครับ แต่ถ่านที่คุ้มค่าน่าใช้ที่สุดก็น่าจะเป็น ตัวนี้ครับคุ้มราคา4ก้อน20 บาท แพทริออตนะครับ ถ่านเขียวครับแพทริออต แผงหนึ่ง20 บาทมี4ก้อนครับ วัดกระแสก็ได้มาเยอะเลยครับ 2.2 2.3 ครับ แรงไม่แพ้ถ่านเขียวเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับต่อไปก็จะเป็น คลิปหน้าก็จะเป็น วัดถ่าน 2A นะครับคลิปนี้เป็นถ่าน 3A นะครับสวัสดีครับ